สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madenz Channel ผมวันนี้ Madenz Gaming กันเช่นเคยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับก็มากันต่อกับเกม AFK Journey นะครับสำหรับชาว AFK Journey ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตเรื่องของ tier list ตัวละครกันนิดนึงนะครับผมก็เพื่อที่ว่าจะเป็นแนวทางให้ทั้งผู้เล่นเก่าและ เชื่อว่าผู้เล่นใหม่หลายคนที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้และก็น่าจะมีเยอะพอสมควรนะครับในช่วงนี้ เพราะว่ามี collab ด้วยและอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้นะครับซีซั่นของเกมนี้ AFK Journey อยู่ที่ซีซั่นที่ สอง แล้ว แล้วก็กำลังจะเริ่มซีซั่นที่ สาม ในเร็วๆนี้ในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับดังนั้น tier list ตัวนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางต้องบอกว่าย้ำนะครับว่าเป็นแค่แนวทางให้ผู้เล่นได้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับฉบับผู้เล่นเก่าตั้งแต่ day one ตั้งแต่ day one ตั้งแต่เล่นมานะครับก็คือเฮ้ยมันเป็นเวลาปีนึงแล้วนะเกมนี้คือนานมากนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแชร์แล้วกันนะครับเป็นแนวทางให้ผู้เล่นทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็แนวทางสำหรับผู้เล่นเก่าหรือใครก็ตามที่เพื่อเพื่อที่จะเตรียมพร้อมไปซีซั่นใหม่กันด้วย ส่วนผู้เล่นใหม่นะครับระบบซีซั่นยังไม่เปิดไม่ต้องตกใจนะครับพอถึงเวลาเดี๋ยวมันจะเปิดมันจะไม่นานมากดังนั้นตอนนี้ให้ลองดูเรื่อง tier list ตัวนี้แล้วก็ไปปั้นตัวละครกันให้ถูกเพราะว่าเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกกันไปเลยนะครับสิ่งสำคัญคือตัวละครดังนั้นเนี่ยตัวละครเกมนี้มีเยอะมากเยอะแบบเยอะแบบโคตรเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยทรัพยากรก็จำกัดตัวละครก็เยอะดังนั้นเนี่ยครับใครที่จะปั้นตัวละครก็ควรจะรู้ให้ดีนะอย่างเช่นเราจะดันตัวหนึ่งเนี่ยใช้เพชรถึง สองแสน เพชรก็มีนะครับอย่างเช่นตัวนี้ที่ผมเพิ่งจัดไปนะครับก็ สองแสน เพชรหมดไปได้แค่ตัวเดียวอะไรอย่างนี้นะดังนั้นวันนี้ก็จะมาแชร์เป็นแนวทางให้ทุกคนได้ดูกันว่าเราควรจะปั้นตัวไหนก่อนตัวไหนหลังดีเพื่อใช้ในการเล่นเกมนี้แล้วก็ไปได้ไปได้ไกลๆไปได้ยาวๆเลยนะครับไปดูกันครับทุกคนลุย มาครับทุกท่านก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับ tier list ต้องบอกว่าอันนี้จะเป็นแค่ tier list ที่ผมจะทำขึ้นมาเองนะทำขึ้นมาเองแล้วก็จากการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหลายซึ่งจริงๆอ่ะมันจะมีอ่าแหล่งข่าวแล้วก็มีข้อมูลอยู่มากมายในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็โดยถึงประสบการณ์ของเราเองที่เราเล่นกันมานะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ให้ดูกันนะครับ tier list นี้เป็นการจัดขึ้นมาเพื่อทำการแชร์แล้วก็เป็นแนวทางเท่านั้นไม่ได้บอกว่ามีอะไรถูกมีผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเพื่อนๆก็เอาไปดูเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางในการปั้นตัวละครสำหรับเกมนี้นะครับอย่างที่บอกไปเลยคือตัวละครมันเยอะเราไม่สามารถที่จะปั้นให้มันสเปะสปะเลยแล้วกันนะครับคำแนะนำจากผู้เล่นเก่าเลยแล้วกันเนาะก็คือไม่ควรปั้นสเปะสปะควรจะปั้นเป็นตัวตัวไปแล้วก็ตัวละครเนี่ยควรจะเลือกนะครับเพราะว่าตัวละครมันเยอะดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะไปได้ไกลอยากจะไปได้ไวก็ควรจะปั้นเป็นตัวตัวแล้วก็ปั้นตัวที่สำคัญสำคัญก่อนนะครับเว้นแต่เราอยากเล่นสนุกอย่างเดียวแล้วก็ชอบตัวไหนปั้นตัวนั้นจริงๆนี่ก็ทำได้นะครับอยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนเลยนะครับดังนั้นไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าผิดนะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ถ้ามีใครอยากจะเสริมความเห็นอะไรสามารถพูดคุยในใต้คอมเมนต์เลยนะครับเพื่อที่ว่าใครที่ผ่านมารับชมกันก็จะได้ข้อมูลกันไปนะครับนะครับสำหรับผู้เล่นทุกๆคนเลยมาดูกันครับทุกคนก็สำหรับ tier list ตัวนี้นะครับคือ tier list นี้จัดทำนะช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ patch ยังอยู่ patch ซีซั่นที่ สอง ช่วงท้ายอยู่ดังนั้นในอนาคตมีตัวละครใหม่มาเราก็ค่อยมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับฝากตามกันที่ช่องด้วยแล้วก็ tier list ตัวนี้นะครับจะไม่ใช่เป็น tier list ที่ ยังไม่รวมตัวละครแสงมืดนะ เดี๋ยวตัวละครแสงมืดเนี่ยเดี๋ยวผมทำแยกให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนี้จะเป็น tier list เนาะจะไม่แค่แค่ tier list จะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันด้วยว่าทำไมเพราะเหตุใด จึงต้องทำจึงต้องเลือกตัวละครเช่นนี้นะครับ มาดูกันเลยครับ คือผมจะแบ่งให้เป็น S A B C D อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ก็ S เนี่ยแนะนำว่าควรจะปั้นเป็นตัวแรกๆนะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครทุกตัวในเกมยกเว้นตัวละครเผ่าแสงเผ่ามืดเผ่า Celestial เผ่า Hypogean ยังไม่รวมในนี้ ดังนั้นเนี่ยครับแนะนำให้ทุกคนเอาตัวละครพวกนี้ไปใส่ไว้ใน wish list นะครับก็คือ list ในการเลือกตัวละครเวลาจุ่มกาชาเนาะพอมันการันตีปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ตัวใน wish list ของเราดังนั้นเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยจากประสบการณ์จริงและประสบการณ์ตรงนะครับมามาดูกันครับ คลาส S หรือว่า Tier S ตัวแรกที่จัดไว้ก็คือเชมิล่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลยช่วงท้ายซีซั่นเป็นตัวละครสุดท้ายของซีซั่นสอง โคตรจัดเทพนะครับ ตัวนี้คือปั้นได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าอ่าต้องบอกว่าในการจัด tier list เนี่ยผมจะจัดเรื่องของการใช้งานในภาพรวม ว่าคุณปั้นแล้วเนี่ยคุณไม่เสียดายแน่นอน คุณปั้นแล้วคุณได้ใช้แน่นอน และใช้ได้แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้แค่โหมดเดียว ไม่ได้ใช้แค่โหมดเดียวแบบเอ้ยเล่นได้แค่ พี วี พี นะ ปั้นมาเพื่อ พี วี พี เดียวนี้คือไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าอย่างเช่นผู้เล่นใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำให้เล่น พี วี พี เป็นหลักเลย เพราะว่า พี วี พี เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ end game นะครับ ดังนั้นเนี่ยควรจะอันนี้คือใช้ได้ทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าผู้เล่นเติมน้อยเติมกลางเลยนะ เพราะว่าดูในแง่ของการใช้ในองค์รวมนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าในการใช้งานนั่นเองนะครับ ดังนั้นเชมิล่าเล่นได้ทุกคอนเทนต์จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านตีบอสตีบอสก็ได้หลายตัวนะ ถึงแม้ว่าบางตัวมันจะไม่เป็น top มันจะไม่ใช่ top team ก็ตามแต่มันเล่นได้หลายตัวนะครับ แล้วก็ พี วี พี ก็เล่นได้ ดังนั้นเนี่ยเชมิล่าเป็นตัวล่าสุดเลยที่มาใหม่แล้วก็ใช้งานได้ดีคุ้มค่ามากๆ เหมาะแก่การลงทุน จัดไปทุกคนตอนนี้ยังอยู่ในตู้นะ ลองไปดูกันนะครับ ใครจะเปิดก็เลยเปิดดูคลิปรีวิวในช่องได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวที่สองนะครับก็สโมกี้ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวตั้งแต่ตัวละครตั้งแต่เปิดเกมเลย คือมันก็มีขึ้นลงนะช่วงแรกๆเลยสโมกี้มันก็ไม่ค่อยเก่ง หลังๆมานะครับผ่านด่านตีบอสก็ได้ใช้สโมกี้นะ แต่นะสโมกี้ตัวที่สองที่แนะนำให้ปั้น คือเราสามารถเรียงจาก rank จาก tier ตรงนี้ได้นะครับ คือ S A B ใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะเรียงจากซ้ายไปขวานะ ตัวซ้ายเนี่ยคือหน้าปั้นสุด แต่นั้นก็เลือกเรียงในตามนี้เลย หรือว่าจริงๆ เราไม่สามารถเลือกได้เพราะมันอยู่ที่ดวงในการจุ่มกาชานะครับ ก็ปั้นปั้นไปตามนี้แหละนะครับ ตัวที่สองสโมกี้จัดไปนะ ใช้ได้ทุกคอนเทนต์เช่นเดียวกัน ตัวที่สามนะครับก็คือลูโดวิก อันนี้เป็นเผ่าเกรฟบอลเหมือนกันที่เป็นสาย heal ที่ต้องบอกว่าแรกๆไม่ค่อยดังนะครับเพราะหนุ่มลูโดวิกคนนี้เนี่ยแต่หลังๆเนี่ยต้องบอกว่าจำเป็นมาก เพราะว่ามันจะมีคอนเทนต์หนึ่งคือคอนเทนต์การตีบอสรายวันที่ช่วงที่บอสเป็น Endless บอสมันจะมีหลาย phase นะบอส phase แรก phase กลาง phase Endless พอเป็น Endless เนี่ยลูโดวิกเป็นตัวละครที่สำคัญมากที่ต้องใช้ในการตีบอสซึ่งมันให้ทรัพยากรที่ดีในการพัฒนาตัวละครนั่นเอง ดังนั้นลูโดวิกควรจะมีติด ไอ ดี ไว้ควรจะปั้นไว้แต่เนิ่นๆนะครับจะได้ไม่เสียดายและเสียใจทีหลังนะครับจากประสบการณ์ตรงเลยนะ เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้ปั้นลูโดวิก <laughs> นะครับซึ่งลูโดวิกเนี่ยมันใช้ พี วี พี ก็ได้ตีบอสก็ได้ผ่านด่านก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะถัดมาตัวที่สี่นะครับ เป็นน้องหนูโรแวนนะครับ น้องหนูโรแวนนี่ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ หลายตอนแรกๆเนี่ยผมก็มองข้ามไปเหมือนกันนะ แต่หลังๆนะครับจำเป็นโคตรๆในการเล่นผ่านด่าน ลูโดวิกเนี่ยใช้ผ่านด่านได้ดีมากๆ และโคตรจำเป็นในช่วงหลังๆคือ น้องเนี่ยใช้ได้ดี แล้วก็ในการเล่น พี วี พี ช่วงต้นเกมเนี่ยช่วงแรงต้นๆเนี่ย ไอโรแวนก็สามารถใช้ได้นะครับตอนนั้นก็ปั้นไว้ได้เลย ตัวถัดมาก็คืออ่ามิโคล่านะครับมิโคล่านี่คือเป็นตัว sup ตัว sup ที่เป็น sup damage แล้วก็การตายได้ด้วย ใช้ได้ทุกคนในเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านตีบอสแล้วก็ พี วี พี พี วี พี นี่จำเป็นเหมือนกันนะ มันเป็นเผ่าเหลืองซึ่งมัน combo กับหลายตัวได้ดีเลย แล้วก็การตีบอสก็คือค่อนข้างจำเป็นในหลายบอสเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการผ่านด่านก็ใช้พอได้ แต่ว่าก็สลับเปลี่ยนกับตัวอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับเล่นหลายคอนเทนต์ได้เลย ถัดมาคือซอนย่านะครับซอนย่านี่เป็นเผ่าฟ้าเป็นสาย support เหมือนกันนะครับ เผ่า Lightbearer เป็นตัวละครเผ่าฟ้าที่เหมือนโรแมนเลย ซึ่งมันเป็นตัว sup ตัวหนึ่งที่จำเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ในการตีบอส บางหลาย ๆ บอสเนี่ยก็จำเป็นมาก ๆ และผ่านด่านก็เล่นได้ พี วี พี นี่โคตรโหดนะครับ ซึ่ง top team top meta พี วี พี ก็เขาใช้ก็เขาใช้ซอนย่ากันเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยปั้นมาไม่ผิดหวัง ตัวถัดมา สอง ตัวนี้รวบกันไปเลยกันนะครับ ก็คือต้นไม้อัลมุสกับอ่าไอตัวนี้นะ ชื่ออะไรวะ ตัวรวบ อ่าชื่ออะไรวะ ลืมได้ไงเนี่ย <laughs> ขอดูกันนะ ไอเอรอน เออ เอรอนนะครับพ่อหนุ่มเอรอน ลืมพ่อหนุ่มเอรอนได้ยังไง พ่อหนุ่มเอรอนกับต้นไม้นะครับ เป็นเผ่าเขียวนะ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ย โคตรจะดีในการผ่านด่าน ผมต้องบอกเลยว่าคอนเทนต์ที่ผู้เล่นเริ่มใหม่นะครับส่วนผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ย ควรจะให้ความสำคัญสูงสุดก็คือคอนเทนต์ในการผ่านด่าน เพื่อให้ได้ทรัพยากรสูงสุดเยอะมากๆนะครับ มาจากการผ่านด่าน ดังนั้นตัวเอรอนกับตัวอัลมอสเนี่ยค่อนข้างดีเลย เอรอนเราปั้นถึง M บวกก็พอให้มันปลดอาวุธมา มันจะรวบสองที และสามารถใช้ในการเล่น พี วี พี ได้ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี ต้น rank คือต้น rank เนี่ยเอรอนเนี่ยเผ่าเขียวเนี่ยเล่นได้ดีมาก ส่วนในท้าย rank ก็ยังมีใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็คืออันนี้คือเป็น Tier S ที่ต้องบอกว่าถ้าปั้นมา ได้ใช้แน่นอนไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ดองคลังแล้วก็เก่งนะดังนั้นก็ไปลองกันดูนะครับ ถัดมาเรามาดู Tier A กันบ้างนะครับ ก็คือลองมาจาก Tier S ที่ต้องบอกว่าพอเราปั้น Tier S หมดแล้ว หรือว่าเรามีโอกาสที่จะได้ตัวละครในพวก Tier A เนี่ย ก็ปั้นเก็บไว้ได้นะครับ ตัวแรกนำทัพโดยเชเคียนะครับ หมาป่าเชเคียนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่จำเป็นในบอส Endless เหมือนกัน คือเชเคียกับลูโดวิกเนี่ยสไตล์เดียวกันเลย ค่อนข้างจำเป็นในการเล่นตีบอสรายวันช่วง Endless นะครับ จริงๆ ช่วงบอสน้องไม่ Endless ก็ใช้ได้บางตัว แล้วก็สองอีกอย่างนึงคือใช้ใน พี วี พี ได้ เล่น combo กับอ่าไอเนี้ยมิโคล่า combo กับทีมเหลืองนั่นเองนะครับดังนั้นเชเคียเนี่ยปั้นไว้ได้ใช้แน่นอนนะครับ ตัวที่ สอง คือซินแบทตัวนี้ผมต้องบอกตามตรงว่าแม่งโคตรมามามืดเลยตอนแรกที่ผมก็ไม่ได้ปั้นเหมือนกันนะ แล้วก็รู้สึกพลาด ดังนั้นอีกอย่างหนึ่งที่จะย้ำก็คือ tier list ตัวนี้ผมจัดมาให้แล้วจากประสบการณ์ตรง ว่าปั้นแล้วคือได้ใช้คือถ้าไม่ปั้นอ่ะเสียดายเสียใจแน่นอนเพราะอย่างผมเองก็คือพลาดหลายตัวนะครับดังนั้นเราก็มาแชร์ประสบการณ์กันแล้วกันนะทุกคนจะได้ไม่พลาดแล้วก็ลองเล่นกันดูเป็นแนวทางเนาะไม่ได้บอกว่าต้องทำตามนี้นะครับซินแบทนี่คือเป็นตัวละครที่ใช้ในการตีบอสหลายตัวมากและแม่งเป็น top นะครับเป็นตัว top damage นะครับในหลายบอสเลยนะดังนั้นถ้าใครไม่มีซินแบทเนี่ยอาจจะตกอันดับอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็ซินแบทสามารถใช้ในการเล่น พี วี พี ได้อยู่บ้างต้องบอกว่าได้อยู่บ้างนะครับ ก็ปั้นไว้ได้ใช้แน่นอนในอนาคตนะครับระยะยาวด้วย ถัดมาคือบอนนี่นะครับบอนนี่เป็นเผ่าเกรฟบอลที่โคตรจะเก่งเหมือนกันเก่งใน พี วี พี มากๆ พี วี พี นี่ตัวโหดจัดๆสามารถปิด kill ได้เร็วแล้วก็สร้าง debuff ทำ damage ได้ต่อเนื่องถึงแม้ว่าตัวเองจะตายไปแล้วด้วยนะดังนั้นเนี่ยบอนนี่เนี่ยคือมันจะมีบางบอสที่ก็มีใช้บอนนี่ได้บางจังหวะบางช่วงนะครับบอนนี่ก็ตีบอสได้บางทีแล้วก็ พี วี พี โคตรเทพผ่านด่านนี่โหดจัดๆนะครับดังนั้นแนะนำเลยว่าบอนนี่ถ้าใครมีก็เล่นได้ปั้นไว้เลยนะครับตัวถัดมาคือหมาป่านะครับ หมาป่าของเราหมาเงินนะหมาเงินตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวใหม่ละตัวใหม่เหมือนกันในซีซั่นที่สองนะครับซึ่งใช้ได้ทั้งสามคอนเทนต์เช่นเดียวกันเลยนะครับแต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้ top เหมือนเชมิล่าอะไรเงี้ยเชมิล่านี่ top กว่าถ้าถามผมนะเชมิล่ากับไอหมาเงินเนี่ยเชมิล่าก่อนนะครับหมาเงินมันคล้ายๆเชมิล่าแหละก็คือผ่านด่านก็ดี ตีบอสก็ตีบอสได้แค่ไม่กี่ตัวนะได้บางตัว พี วี พี ก็เล่นได้ นะครับถัดมาคือเทซี่นะครับแม่ทาสีหรือว่าเทสีของเรานะครับเป็นผีเสื้อตัวนี้นั่นคือต้องบอกว่า เก่ง พี พี นี่เทพจัด พี พี กับผ่านด่านเล่นได้ยาวๆต้องบอกว่ายาวๆเลยนะจัดไปทุกคนแล้วก็โอดี้นะครับโอดี้กับเมย์นี่เดี๋ยวรวบกันไปเลยนะครับโอดี้กับเมย์นี่คือมันเป็นตัว ดี พี เอส ตัว damage หลักเป้าเดี่ยวที่จริงๆแล้วเนี่ยผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับถ้าจะปั้นก็ปั้นได้เพราะว่าสามารถใช้เล่นบอสในช่วงต้นๆได้ช่วงบอสที่มันยังไม่เข้า Endless ที่มันยังตีเลือดหมดหลอดอยู่เนี่ยโอดี้กับเมย์เนี่ยใช้ตีบอสได้อยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นมากแล้วนะหลังๆและสามารถใช้เล่น พี พี ได้ด้วยนะครับจะเล่นผ่านด่านก็เอาไปยืมไปทำ damage ได้เหมือนกันผ่านด่านโอดี้ก็เล่นได้ดีนะดังนั้นก็ ทำได้ปั้นได้เหมือนกันนะครับทีนี้ตัวละคร tier B ทั้งหลายที่เราเห็นกันด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีหลายตัวละครเลยนะซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะปั้นได้เพราะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ย ถ้าถามผมนะจากประสบการณ์ตรงที่เล่นมาแล้วก็ติด top ทุกๆคอนเทนต์ที่เล่นมาจนปัจจุบันนี้นะครับก็คือมันได้ใช้ มันได้ใช้แหละแต่มันจะได้ใช้บางสถานการณ์อย่างเช่นไอตัวที่สองนะครับตัวหมวกแดงนะ <laughs> พี่เสือหมวกแดงเราเนี่ย มันเป็นตัวละครที่ลดเกราะกายภาพเอาไว้ใช้ตีบอสได้บางคอนเทนต์ในบางบางบางบอสอะไรเงี้ยนะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นบอสลาเวชเรียมบอสที่เป็นเผ่าเหลืองเนี่ยตัวนี้ก็คือค่อนข้างจำเป็นเลยในการเพิ่ม damage เพราะว่าลดเกราะแต่ว่าตัวพวกนี้นะอย่างที่บอกนะครับมันเป็นตัวละครที่ใช้ได้เฉพาะเจาะจงในบางกรณีหรือบางเคสดังนั้นตัวละคร tier B ก็ไว้ปั้นหลังสุดละกันนะครับมีหลายตัวเลยให้เลือกสรรกันนะครับอย่างเช่นในตัวสุดท้ายไอ้น้องอ่าชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ละน้องขนเล่นนะครับ น้องเอเฮวินเออน้องเฮวินน้องขอเล่นเนี่ย พี พี โคตรเก่งนะครับเล่นได้แต่ พี พี เลย แล้วก็น้องใบบัวบกเช่นเดียวกันใบบัวบกนี่ก็คือ พี พี เด่นมากเพราะว่าน้องฮิวแรงสุดๆ เป็นตัวละครที่ฮิวแรงมากนะใบบัวบกเนี่ยแต่ว่ามันจะต้องใช้ ulti ใช้เกจ mana เยอะเล่นใน พี พี ได้ดีอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ลองดูกันแล้วนะครับ เป็นอันนี้เป็นเป็นแค่ tier list ที่เอามาแชร์ แล้วก็ทำตามประสบการณ์ที่เล่นมาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ส่วนตัวละครอื่นที่ไม่อยู่ใน tier list จริง ๆ มันก็ต้องบอกว่าไงดี ถ้าท่านถามผมนะ แนะนำก็คือเอาแค่ตรงนี้ก่อน เอาแค่ตรงนี้ให้เต็มให้ตันก่อนครับ คุณเล่นได้ทุกคอนเทนต์แน่นอน ตัวอื่นจะปั้นไม่ปั้นก็ได้ แต่ถ้าอยากไปได้ไกลแล้วว่าแล้วก็งบจำกัดเพชรจำกัดแนะนำตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ก็จะได้เล่นได้ยาวๆแน่นอนทุกคอนเทนต์ไปได้หมดนะทุกคน ส่วนใครมีคำถามหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะพูดคุยได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวละครแสงมืด เป็นอีกเผ่าหนึ่งที่จำเป็นมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับแสงมืดนะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ถ้าใครอยู่ดูกันจนจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามต่อไปด้วยนะผม แล้วก็อย่างที่ย้ำกันไปนะครับ เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นแค่แนวทาง ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับ ตัวละครทุกตัวมีความเก่ง แล้วก็ความความเฉพาะเจาะจงแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่านี่คือจากที่เก็บข้อมูลมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นจากต่างชาติ แล้วก็จากการเล่นเองจากการ tier list top ต่างๆ ก็มารวบรวมมาให้แล้วนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะทุกคนไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับผม
ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับสามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ